พระโฉมงามเลิศล้ำระบือไกร พระการุณแผ่พไทยทั่วล่า ส่องสุขทุกเขตใดเสด็จเยี่ยมเยือนพลัน พระราชกิจก้องเกริกฟ้า พระศกไซสรรเสริญ ขอพระไตรรัตน์เอื้ออำรุงพระเอ่ย จตุรพิธพรพดุง สุขถ้วน เฉลิมพระชนบำรุง นับหมื่นปีแห่ ทรงพระเจริญเลิศล้วน เลื่อมรุ้งวรวาร ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า คณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล พนักงาน และลูกจ้าง เทศบาลตำบลกงไกรลาศ